รีวิวหลังเล่นหลังผมเคลียร์คอนเทนต์ทั้งหมดของ patch 8.5 patch Dragon Ball Super คลิปในวันนี้ผมจะมาพูดได้เรียงความรู้สึกนะครับว่า patch นี้เนี่ยผมรู้สึกยังไงบ้าง Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยครับ ก็เรียกได้ว่าใน patch นี้เนี่ย ผมมาแสดงความรู้สึกหลังเล่นละกัน คือหลาย ๆ คนอาจจะเล่นเคลียร์เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งจะได้มีโอกาสเล่นเคลียร์คอนเทนต์หลัก ๆ เสร็จไปประมาณ 2-3 วันที่แล้วเองนะ คือมันก็จะมีคนที่บ้ามาก ๆ คือเล่น 2 วันแรกหรือวันแรกเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์คอนเทนต์ทั้งหมดได้ แต่ของผมเนี่ยยังแบบใช้เวลาสักพักหนึ่งจนมาเคลียร์ประมาณ 2-3 วันที่แล้วก็คือตั้งแต่อัปเดตมาเนาะเพิ่งจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็เลยมาเพิ่งมารีวิวความรู้สึกนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้าง คือเอาจริงๆเนี่ยคลิปในวันนี้มันจะแยกเป็น 2 เฟสเนาะคือเฟสความกังวลใจในช่วงท้ายคลิป กับเฟสความรู้สึกปลื้มปิ่มใน patch นี้นะครับจริงๆผมรู้สึกปลื้มตั้งแต่ patch ไอ้นี่แล้วแหละก็คือ patch 7.5 8.0 นะครับแล้ว 8.5 คือเขาทำดีมาตลอด แต่ในมุมมองของผม patch 8.5 ดีไหมสำหรับผมคือมันเรียกได้ว่ามันตกใจมากกว่าที่เขาอะทำออกแบบมาให้เรายังคงรู้สึกกับการเล่นเกมได้มากขนาดนั้น แต่ก็ยังรู้สึกเนิบๆไม่ได้แบบพุ่งอะไรมาก แต่ก็จะมีความรู้สึกว่าผมชอบนะ คือชอบในการที่ว่าเขาคงมาตรฐานได้ตั้งแต่ patch ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะคือในมุมมองของผมคือ patch ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงคือ patch 7.5 ครับ 7.0 เนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีใครเล่นเลยมันระยำสุดๆ พอมันขึ้นมา 7.5 เนี่ย 8.0 8.5 เนี่ยเรียกได้ว่าคงมาตรฐานความสบายในการเล่นแล้วก็ความสนุกในการหาของ ได้แบบโอเคเลย แล้วพอผมได้มาเจออัปเดต 8.5 เนี่ย ได้มาเจอด่าน dungeon เนี่ย เรียกได้ว่าตกใจมากกว่าครับว่าเฮ้ยเขายังคงแบบดึงดูดใจผู้เล่นของคนที่เข้ามาเล่นเกมนะ คือมันยังไม่มีคนลดน้อยถอยลงอ่ะ เพราะว่าด่านมันไม่ได้ยากมากครับ คือด่านที่เล่นเนี่ยเรียกได้ว่าสบายๆชิลๆเลย แล้วก็ mechanic เนี่ยมีความทำความเข้าใจได้หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเล่นแบบเหมือนบางคนอาจจะแบบไปแคะไปแงะเพื่อให้จบ dungeon ได้ไวกว่าเดิม dungeon ใหม่อะเนาะหรือ ก็สุดท้ายก็คือมันก็คือการที่แบบทุกคนก็มาหาตัวละครตัวใหม่นั่นแหละ ซึ่ง signature ของ patch นี้ก็ไม่พ้นพี่ชายโบลี่ไปหรอกครับนะโบลี่ก็ยังคงเป็นตัวละครที่ทุกคนจะต้องหาใน patch นี้ เพราะเป็นอีกหนึ่ง Vanguard นะคำว่า Vanguard นี่คือ unit สูงสุดของ เกมนี้แหละ พอหลังจากที่ได้โบลี่มาเนี่ยก็จะมีเรื่องของฟรีเซอร์เนาะที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการลงด่าน ซึ่งมันออกแบบมาได้เป๊ะมากๆว่าต้องใช้ฟรีเซอร์นะ ต้องไปหานี่นะ ต้องไปหาสุ่มเพชรนะถ้าได้เพชรมาถ้ามีเพชรเยอะอยู่แล้วก็ไปสุ่มฟรีเซอร์มา หลังจากนั้นก็จัดทีมเล่นก่อน พอเล่นผ่านแล้วก็ฟรีเซอร์ใช้ตัวเดียว อะไรอย่างนั้นผมรู้สึกว่า มันเก่งมากๆอ่ะ คือแบบว่าทีมงานเขาเก่งมากๆที่เขาแบบออกแบบมาเป๊ะๆๆผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมได้รับ feedback มาว่า patch นี้บางคนเบื่อ บางคนรู้สึกว่าไม่ได้สนุกขนาดนั้น แต่สำหรับผมคือผมสามารถที่จะนั่งเล่นได้จนมันอัพ patch ใหม่เลยอ่ะ คือมันเนิบๆมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันยังคงมาตรฐานได้ดีอ่ะ เหมือนใน patch ที่แล้วก็เราก็หาของเราก็อีโวคล้ายๆกันเลยอ่ะ ซึ่ง ตั้งแต่มีการปรับเปลี่ยนมาอย่างที่บอกอ่ะเขาทำได้ดีมากๆ จนเราคาดหวังอนิเมะเรื่องต่อไปใน patch ต่อๆไปเลย วันนี้ก็เลยมารีวิวหลังเล่นเนาะ คือรีวิวหลังเล่นก็คือไทม์ไลน์ของผมเนี่ย ผมเล่น dungeon จน EVO ครบ 3 ตัวแรก แล้วก็ไปต่อที่ World Line เนาะ พอไปต่อที่ World Line เนี่ยแทนที่มันจะจบแล้วถูกไหม มันไม่ได้จบครับ คือมันยังคงมีไกด์แล้วก็มีคนที่ทำไกด์นู่นทำไกด์นี่หรือมีเพื่อนๆที่ยังคงหาแงะรอ patch ต่อไปอยู่ ซึ่งเขาออกแบบอีเวนต์มาได้เจ๋งมากคือ Elemental Confluence ก็คือสามารถที่จะเอามาแลกของในนี้ได้ แล้วก็จะมี mission ที่ไว้แลกของต่างๆ นานาที่แบบดึงดูดใจให้เพื่อนๆเล่น ไม่ว่าจะเป็น reroll หรืออะไรก็ตามแต่ แล้วก็เป็นลักษณะการออกแบบรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใครอีกแล้วก็คือ Trial ใหม่ๆ มันเป็นเหมือนแบบว่าสิ้นสุดend content ของ patch นี้เพื่อที่จะรอขึ้น patch ใหม่ แต่มันไม่ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะจบกับแค่การหาตัวและ EVO ไงคือมันมีอะไรให้เล่นเพิ่มเติมอีก แล้วก็ยังแบบเอาใจเพื่อนๆที่มาเล่นทีหลังก็คือเป็น permanent ไปเลย ก็คือในเรื่องของKing Return กับ The Strongest ที่เพิ่งโดน DMCA ไป แต่ว่ายังไงตัวละครมันก็เก่งที่ควรค่าแก่การหาอยู่ดี มันก็เลยมีเพื่อนๆหลายๆคนที่รู้สึกดีใจกับ patch แบบนี้นะ ที่ยังคงหาตัวละครที่เป็นแบบ Familiar ระดับ Vanguard ได้อยู่นะครับ นี่คือเจ๋งมากๆ แล้วต่อมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมีในเรื่องของ ล่าสุดอีกที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยครับ ก็คือ Warrior of Sound นะ คือมันแบบในระหว่าง patch อ่ะ มันยังคงเพิ่มอะไรต่างๆนานามาให้เราเล่นเรื่อยๆ การกลับมาของ สุดยอดตัวละครสามเมียนะครับ ก็คือกลับมาให้เราหาอีกเช่นเคย คืออุซุยเทงเงิน Smoke Bomb กับ Family Vanguard ที่ดันกลับมาให้เรารู้สึกว่าต้องกลับมาเล่น เหมือนแบบบางคนอาจจะเล่นแบบคอนเทนต์จบไปตั้งแต่ 2-3 วันแรกแหละ แต่พอมีคอนเทนต์นี้มาเขาต้องกลับเข้ามาเล่นอีกเว้ย ผมเลยรู้สึกว่าออกแบบมาได้แบบ สนุกมากอะสนุกมากคือมันมีคอนเทนต์ให้ทำเยอะมาก แล้วก็มีทรัพยากรให้หาเยอะมาก จนปัจจุบันผมแค่จะพูดว่าผมไม่สามารถที่จะไปเล่น loop ที่ผมแบบตั้งค่าในการหา reroll อะไรพวกนี้ไว้ได้ เพราะว่าคอนเทนต์ในการหาของในเกมอ่ะมันเยอะมากครับ คือมันต้องจัดสรรเวลาเนาะ คือถ้าใครไม่ได้เล่นวันละประมาณแบบ 8-9 ชั่วโมงเนี่ย คือก็จะไม่สามารถที่จะ ดึงทุกศักยภาพ ดึงทุก reroll ในเกมออกมาได้อะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าบอสอีเวนต์มันรีทุกวันพุธอะพอมันรีทุกวันพุธอะคุณยังมีโอกาสในการที่จะมาหาพวก Giant Token มาแลกของอะไรต่างๆ นานากับพวกอีเวนต์เก่าๆอีกนะ รวมถึง Odyssey หรือจุดต่างๆ นานาที่สามารถที่จะหาของได้อีกเพิ่มเติมอะ เรียกได้ว่าจริงๆ ในส่วนบางทีบางคนอาจจะยังไม่ได้เล่น Rift ซะด้วยซ้ำหรือตัวผมเองเนี่ยที่ยังไม่ได้หาในเรื่องของ เนี่ยไอตัวละคร EVO ตัวเนี้ยแม่สาวไฟจากBlack Clover ครับ ผมก็ยังไม่ได้หาเพราะว่าผมม่วนๆจากการหาอย่างอื่นอยู่ ก็เหมือนแบบ 2-3 วันที่แล้วผมก็จะมีการไปลง World Line เนาะแล้วก็อีก 2-3 วันที่แล้วผมก็ยังงมกับระบบอยู่ว่าโบลี่มัน EVO ยังไง ผมลืมบอกไปใช่ไหมว่าผมเนี่ยเกือบจะทำโบลี่ถึง 2 ตัวแล้ว เพราะว่าผมอันนี้มันเป็นน่าจะเป็นแบบความ อ่องๆของผมเองแหละ แต่ก็คือแบบผมก็รู้สึกนิดนึงนะสำหรับแผนนี้ก็คือผมไม่รู้ว่าต้องไป EVO กับเบจิต้าอะไรเงี้ยถ้าไม่ไปถามน้องๆแอดมินในช่องอะไรเงี้ย อันนี้ก็ส่วนหนึ่งละกัน แต่อย่างที่บอกไปครับ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลผมรีวิวหลังเล่นมาเนี่ย ผมชอบมากเลยอะทั้งแพทนี้นะ คือไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะไรเลย รู้สึกว่าออกแบบมาได้แล้วก็มีอะไรให้คนเล่นอยู่ใน map ตลอดแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เหมือนไอ้ระบบElemental Confluence อะคือทุกคนสามารถที่จะไปลง Trial ตามธาตุที่ทุกคน ต้องการได้เลย คือเล่นอันไหนก็ได้แล้วแต่ แล้วหลังจากนั้นก็คือมันเหมือนอารมณ์แบบว่าคุณมีตัวไหนที่เป็นแบบ เก่งๆอ่ะคุณสามารถเอาตัวนั้นลงไปเล่นใน แบบทดสอบของธาตุต่างๆได้ มันเหมือนเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะจริงๆมันเทพตั้งแต่การออกแบบอันนี้แล้ว คือผมแค่ไม่เคยพูดที่ไหนนะ แต่ผมจะบอกทุกคนอย่างนี้ในคลิปนี้เลยถ้าใครดูจนถึงจุดนี้นะ ผมรู้สึกว่า Anime Vanguard ออกแบบไอ้ Summer Event ของ Escanor ตรงเนี้ยโคตรเทพเลยเว้ย คือโคตรเทพคือในมุมมองของผมคือมันแบบ คือเขาพยายามที่จะแบบฟื้นฟูเกมกลับมาหลังจากที่เกมมันมีปัญหาคนเล่นลดน้อยลงเนาะแล้วออกแบบไออันเนี้ยไม่เคยพูดที่ไหนเลยนะ แบบ เชื่อมันคิดได้ยังไงดีกว่าคือเหมือนแบบคิดได้ยังไงว่าต้องออกแบบอะไรอย่างนี้เหมือนช็อกเหมือนกันตอนที่แบบว่า <laughs> คือมันช็อกเหมือนกันไอตอนที่ patch แบบแม่งห่วยมากอะคือห่วยมากคือในมุมมองของผมคือคิดได้ยังไงออกแบบมาได้ยากขนาดนี้แต่พอเขาออกแบบมาให้ง่ายและเล่นสนุกอะเขาก็ทำได้นี่หว่า มันเลยกลายเป็นว่า โคตรเก่งเลยนะแล้วก็เลยมาใน patch นี้เนี่ย ก็ สนุกอีกรู้สึก enjoy ในการหานู่นนี่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าโมนาดไม่ได้อยู่ไกลมากขณะที่ผมแบบแทบจะไม่มีโมนาดนะแต่ผมก็ สนุกกับการที่จัดทีมแล้วก็เล่น Ethereal ด้วยหรือเล่น Dead Eye ด้วยอะไรเงี้ยมันสนุกไปอีกแบบมันก็เลยจะบอกเพื่อนๆแบบนี้หลายๆคนตอนนี้ก็คือพยายามที่จะหาโมนาดให้ครบแบบ Vanguard ทุกตัวหรือว่าอะไรก็ตามแต่นั่นแหละแต่ของผมคือผมสนุกกับการที่แบบไม่มีโมนาดนะแล้วก็ค่อยๆจัดทีมแล้วก็อ่าน passive เอามา combo กันหรือจัดทีมนู่นจัดทีมนี่สนุกมาก คือยังเรียกได้ว่ามันก็ยังคงมีความสนุกอยู่ในเกมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เลยแบบว่ามาอธิบายความรู้สึกหลังเล่นแบบนี้แล้วกันโอเคอันนี้คือจบไปแล้วในเฟสแรกของความรู้สึกหลังเล่นใน patch 8.5 นะครับความคาดหวังใน patch 9.0 ดีกว่าทุกคน 9.0 9.5 หลังจากนี้เนี่ย ผมยังอยากให้เขาออกแบบให้มันเป็นอย่างนี้อยู่นะคือส่วนตัวผมสนุกแบบนี้แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆที่ต้องการความท้าทายเนี่ยจะเบื่อไปก่อนแล้วนี่จะเบื่อไปก่อนหรือเปล่าเพราะบางคนเล่น 2-3 วันก็จบแล้วไงมันเลยแบบน่าเป็นห่วงตรงนี้แต่ผมว่ามันเป็นส่วนน้อยนะ เพราะตัวผมเนี่ยใช้เวลาในการเล่นเกือบทั้ง patch เลยแล้วยังคงเล่นอยู่ปัจจุบันก็ยังคงเล่นอยู่ผมเลยรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากให้มันแบบสเกลความยากกลับไปเหมือนเมื่อก่อนเลยอยากให้มันอยู่อย่างเงี้ยก็เลยแบบยังคงแบบ เผื่อใจไว้แล้วกันว่าแบบในอนาคตมันจะมีอะไรที่แบบทำให้ผมช็อกแบบช็อกคือเล่นไม่ได้อะแบบนี้หรือเปล่าแต่ เรียกได้ว่า3 patch ที่แบบเขาไปพิสูจน์ตัวตนมา 7.5 8.0 8.5 ทำมาได้ดีแบบเรื่อยๆเลยนะตอนเนี้ยแล้วก็คิดว่า 9.0 ที่มาจะใหญ่เนี่ยผมว่าหลายๆคนคงไฮไปแล้วอะคือไฮไปว่าเรื่องอะไรจะมา การ์ตูนอะไรที่แบบโปรดปรานจะมาหรือเปล่าหรือ ความสุดยอดของหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย9.0 9.5 หรือยัน 10 เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่า อันนี้แหละในส่วนของความที่แบบไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปหรือมันจะยากขึ้นไหมอะไรเงี้ยถ้ายากขึ้นก็อาจจะไม่สนุกเหมือนแพทนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับการมานั่งพูดคุยแล้วก็รีวิวหลังเล่นแพท 8.5 เพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้รู้สึกประทับใจอะไรหรือรู้สึกไม่ชอบอะไรสามารถที่จะมาแชร์กันข้างล่างได้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย